กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปตัวละครนักเรียนที่ใช้ในการลงคอนเทนต์ raid บอสทุกตัวนะครับนะเป็นสรุปสั้นๆ โดยคลิปเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดใครครับผมอยากทราบในส่วนของข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ ผมจะละเอียดเลยว่าตัวละครตัวนี้ใช้คอนเทนต์อะไรบ้างนะครับนะแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปสั้นๆนะครับให้กับผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นใหม่ทั้งหลายครับจะได้ทราบว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่เราต้องปั้นเพื่อใช้ในการลงคอนเทนต์ raid บอสกันนะครับ แน่นอนครับผมว่าก่อนที่เราจะไปคอนเทนต์กันนะครับก็ขอฝากในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรา เรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก ได้เลยครับ โอเคนะครับนะ ว่าแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีนักเรียนคนไหนครับที่ยุคปัจจุบันนี้เราสามารถปั้นและลงคอนเทนต์ raid บอสได้บ้าง ก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ นี่คือในส่วนของตัวละครนักเรียนทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการลงคอนเทนต์ raid บอสนะถามว่าเยอะไหมเอาจริงมันดูเหมือนเยอะนะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับนะเพราะว่านักเรียนแต่ละคนแต่ละคนก็จะใช้ในส่วนของคอนเทนต์ raid บอสทับๆกันไป โดยเฉพาะตัวละครยอดนิยมนะครับอย่างพวกตัวสาย support เนี่ยค่อนข้างจะถือว่าใช้ซ้ำกันเยอะมากนะครับนะและเมื่อเทียบกับตัวละครนักเรียนของเรานะครับผมที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าแค่นี้ถือว่าน้อยมากนะครับโดยเราได้แบ่งเป็นเคส by เคสไปเรียบร้อยครับเริ่มตั้งแต่ตู้กาชา limited นะครับก็อยู่แถวบนเลยนะพวกนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะพวกนี้เราจะบอกได้ครับว่าเฮ้ยตู้ไหนเนี่ยมี จะอะไรจะมาบ้างนะครับนะตู้ไหนผ่านไปแล้วก็ไปรอรอบต่อไป อันนี้ก็จะบุเรียบร้อยนะครับและก็ตัวละคร 5 ดาวที่ได้จากการกดกาชา อันนี้ก็คงต้องรอลุ้นนะครับว่ากดกาชาแล้วหลุดมา หากเป็นตัวละครเหล่านี้ก็ถือว่าสบายในเรื่องของการใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปครับผมก็คือตัวที่ได้จากการใช้งานจากการเปิดกาชาเหมือนกัน แต่ว่าให้อยู่แค่ประมาณ 3 ดาวก็สามารถเล่นได้นะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับและก็เหล่าตัวละครที่สามารถฟาร์มได้ครับนะพวกนี้เราสามารถจะไปฟาร์มจากด่าน hard หรือแลกเศษสะสมจากร้านค้าก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับนะและก็ตัวละครแจกฟรีนะครับนะก็คือเป็นตัวละครที่เราแค่ไปเล่นในส่วนของคอนเทนต์นะครับก็จะได้มาแล้ว แล้วก็ล่างสุดนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ ล่าสุดก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้แทนได้นะครับผมก็คือไอตัวละครพวกนี้เอาไว้แทนตัวข้างบนแหละประมาณนี้นะครับโอเค เรามาเริ่มต้นกันอย่างแรกครับก็คือตัวละคร Limited นะครับที่ต้องปั้นขึ้น 5 ดาวขึ้นไปนะครับนะโดยแรกๆครับขอพูดในส่วนของตัวละคร Festival กันก่อนเลยนะก็คือพวกตัวของ ฮินาชุดเดรสนะครับนะมิก้านะครับวากาโบหรือตัวของ ลูโฮชิโนะ Summer นะครับนะพวกนี้ก็เป็นซีรีส์ festival ทั้งนั้น ความจริงแล้วมีหนึ่งตัวนะก็คือตัวของฮานาโกะนะที่ผมไม่ได้ใส่มาเพราะว่าเห็นว่าเป็นบอสม่วงครับและบอสม่วงค่อนข้างจะกลับมาน้อยมากนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครจะนับฮานาโกะก็จัดไปได้เลยนะครับนะพวกนี้เราสามารถดันขึ้น 5 ดาวปืน3ได้เลยครับก็คือพูดง่ายคือถ้าเรามีเศษก็สามารถอัดเศษนะครับผมให้ตัวละครตัวนี้ ทะลุขีดสุดเลย up skill all max ครับพูดง่ายคือมันเป็นตัวที่ OP Meta มากๆ เราสามารถลงทุนอัดของให้อย่างสบายใจนะครับนะตัวละครเหล่านี้เลยนะครับนะทั้งหมดเลยนะต่อไปครับผมก็คือตัวละคร limited ตัวอื่นกันบ้างนะครับนะที่ตอนนี้ก็ใกล้จะกลับวนกลับมาแล้วก็มีตัวของมาโคโตะนะครับนะซึ่งก็เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาและก็มุสกิปีใหม่นะครับนะมุสกิปีใหม่ก็จะเข้ามานะครับเร็วๆนี้แล้วนะก็2ตัวนี้ครับกำลัง rerun เข้ามานะสามารถลงทุนได้ก็5ดาวปืน2ขึ้นไปนะครับนะและ 4 ตัวครับผมที่เรียกว่าหมดเวลาไปเรียบร้อยแล้วครับนะก็คืออีเวนต์ผ่านไปแล้วนะก็คือนากิสะนะครับนะอิซุนะ Summer อาซุสะ Summer และก็ยูกะกีฬาสีนะครับตัวละครเหล่านี้ก็เรียกว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของตอนที่ทำคลิปนะครับนะใครที่พลาดไปไม่เป็นไรนะครับนะอีเวนต์พวกนี้มันจะวนกลับมาเรื่อยๆก็สามารถกดติดตามช่องเราเดี๋ยวเราจะเวลาทราบเรื่องเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรีบมาแจ้งทันทีนะครับในส่วนของตัวละคร limited ที่ผ่านไปแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับนะตัวละครที่ปั้นขึ้น5ดาวปืน1ขึ้นไปกันละกันนะแต่พวก limited นี่ก็ปืน3ได้ก็ดีนะครับนะพวกนี้ก็ยูกะในความจริง3ดาวก็เล่นได้นะแต่ว่าปั้นสัก4ดาวนะครับ4ดาวหรือ5ดาวก็กำลังดีแล้วแต่นะโอเคนะครับนะทีนี้มาในส่วนของถัดไปครับ ตู้ที่ได้จากการตัวละครที่ได้จากการเปิดกาชาและต้องปั้นขึ้น5ดาวปืน1ปืน2หรือปืน3ขึ้นไปนะครับก็มีตัวละครดังต่อไปนี้เลยครับก็คือซากุระโกะนะครับนะ ฮินาตะนะครับนะแล้วก็อาริสึชุด maid นะครับมิโนริ อิโรฮะ เชรุโนะครับ แล้วก็โคโคนะนะครับนะเมรุนะครับนะและก็ฮัตสึโกะและก็มารินะครับนะก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวนี้ก็ใช้ในการลงคอนเทนต์ raid boss แตกต่างออกไปเยอะแยะนะครับนะซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆปั้นขึ้น5ดาวปืน2ถึงปืน3ไม่ไหวเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนนะครับนะเพื่อเป็นตัวละครรอยืมได้นะครับนะแต่ตัวละครที่เอาจริงเนี่ยถ้าอยากจะแนะนำให้ปั้นเองนะครับในนี้เนี่ยก็มีใครบ้างผมก็แนะนำอิโรฮะนะครับนะเพราะว่าอิโรฮะเนี่ยจะใช้ในการลง arena ด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยปั้นเองมีใช้เองสบายกว่าเยอะเชรูโน่นะครับนะก็เราก็ใช้เองบ่อยนะในส่วนของการลงและเชรูโน่นี่เราก็ลงหลายคอนเทนต์หลายบอสด้วยนะครับนะดังนั้นก็แนะนำนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของโคโคนะครับนะและก็ฮัตสึโกะนะครับกับมารีนะฮัตสึโกะกับมารีนะเนี่ยเราจะใช้ในการลง arena นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยว arena เนี่ยมันจะเปลี่ยนตอนเข้าต้นเดือนหรือกลางเดือนพฤษภานะครับก็คือประมาณกลางเดือน5เนี่ยมัน arena ก็จะเปลี่ยนแล้วและ2ตัวนี้จะเป็นตัวเทพมากดังนั้นใครมี2ตัวนี้ก็สามารถใช้2ตัวนี้ลง arena ได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปครับผมตัวละครกาชา 3 ดาวก็เล่นได้แล้ว พวกนี้ครับผมเรียกว่ามีติด ID เป็นสีแก่ชีวิตเลยนะครับนะเพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับและก็มีประโยชน์มาก อ่ะโดยหลักๆ พวกตัวละครเหล่านี้ครับผมจะซีเรียสในเรื่องของการอัพเลเวล skill สำคัญกว่านะครับนะอย่างเช่นตัวของฮิมารินะครับฮิมาริเนี่ยเราจะใช้ได้ตั้งแต่ตอน 3 ดาวแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครจะปั้นขึ้น 5 ดาวปืน 2 เพื่อเอา loop time เวลานานขึ้นก็ได้เหมือนกัน อย่างชื่อเป็นของอักโกะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็พยายามซีเรียสครับผมในเรื่องของการอัพ skill โดยส่วนใหญ่แล้วแทบจะต้องอัพ skill all max กันเยอะนะ แต่ก็มีบางตัวครับผมไม่จำเป็นต้องอัพ skill ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ซีเรียสเรื่อง EX skill max ทุกตัวแหละนะส่วนใหญ่ EX skill ที่ทุกตัวแทบจะ max หมดเลยนะ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปครับตัวละครฟาร์มได้นะครับนะตัวละครเหล่านี้จะใช้ในการลงคอนเทนต์ raid boss และต้องบอกเลยว่า พวกนี้สามารถฟาร์มได้จากร้านค้านะครับนะและต้องบอกเลยว่าร้านค้าเนี่ยเป็นจุดที่ฟาร์มเศษบอสง่ายมากนะโดยเฉพาะพวกตัวละครที่มาจาก raid boss นะครับนะก็มีใครบ้างนะที่สามารถฟาร์มจาก raid boss ได้บ้างก็จะมีโคฮารุนะครับนะโคฮารุอาซึสะนะครับนะ พวกนี้นะครับนะโคฮารุอาซึสะมากินะครับพวกนี้นี่คือฟาร์มสบายเลยนะหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของพวกสอบประมวลผลนะครับนะก็จะมีพวกตัวของ ซูรุกินะครับนะซูรุกิหรือซิบิเละพวกนี้นะสามารถไปตรวจสอบจากร้านค้าได้เลยนะครับหรือไม่บางตัวก็ฟาร์มจากด่าน hard ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอีเวนต์ช่วงด่าน hard คูณ2ครับเราก็ลองเช็คดูนะครับว่าเฮ้ยตัวละครในแถวนี้เนี่ยมีตัวละครตัวไหนบ้างที่อยู่ในด่าน hard ก็อย่าลืมไปฟาร์ม 2 ของให้เรียบร้อยนะครับนะและถ้าเกิดอันไหนครับผมที่อยู่ในร้านค้าและมีแต้มมากพอครับผมก็แนะนำแลกสะสมเก็บไว้ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ใช้ในการทำคอนเทนต์ต่อไปได้ครับ อ่ะต่อไปนะครับผมก็คือตัวละครแจกฟรีนะครับนะตัวละครแจกฟรีอันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับมันก็แจกฟรีสมชื่อนะแจกจากไหนนะครับส่วนใหญ่ก็ไปลง mission ต่างๆนะครับนะถ้าเกิดเทียบในส่วนของตัวเกมก็น่าจะประมาณนี้ครับ ของโนโรมินี่เรารู้อยู่แล้วก็คือทำ quest โนโรมิขึ้นมานะครับนะส่วนตัวละครตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ในของบันทึกกิจกรรมนะครับนะมันก็จะมีในส่วนของ
こんにちは、
quest ต่างๆให้เราไปไล่ทำพวกนี้นะครับเห็นไหม
先生。ここでは過去の思い出を振り返ることができます。
เนี่ยมันจะมีพวกนี้นะครับนะ ก็ลองไปไล่เช็คเอาดูกันละกัน มันจะมีการเปิดออกมาเรื่อยๆนะครับนะที่เหลือก็ค่อยรอดูเอาจังหวะเพิ่มเติมกันละกันนะ อ่ะกลับมาต่อกันนะครับนะก็ลองเช็คเอาแต่ไม่เป็นไรครับนะเราสามารถใช้ตัวละครแทนได้นะครับนะต่อไปครับตัวที่สามารถใช้แทนได้นะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตีคอนเทนต์แค่ INSANE นะครับนะก็บอกได้เลยว่าเราก็ใช้ตัวละครพวกนี้แทนได้เหมือนกันนะอย่างเช่นตัวของมาโคโตะนะครับนะตอนนี้มาโคโตะมันยังไม่เข้าในส่วนของวันที่ผมทำคลิปนะครับนะแต่ต้องบอกเลยว่า ตอนพอมาโคโตะเข้ามาเนี่ยโมเอะก็จะโดนตก meta โดยสมบูรณ์แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เลยมาแปะไว้ก่อนกันละกันนะใครที่มีโมเอะนะครับผมก็ใช้โมเอะไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้โมเอะและตอนหลังหรือได้มาตอนหลังนะครับก็แนะนำว่าไม่ต้องปั้นแล้วล่ะนะไปยืมเพื่อนใช้ดีกว่า แล้วก็ไปรอตู้มาโคโตะเข้านะครับแล้วก็รอไปลงทุนกับตัวมาโคโตะทีเดียวจะคุ้มกว่านะครับนะเพราะถ้าเกิดปั้นมาปุ๊บแต่คุณได้ใช้บอสไม่กี่ตัวเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครสนใจแล้วนะเพราะว่ามาโคโตะมันเก่งกว่านะครับนะโมเอะก็จะตก meta ไปนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะตัวของอารุชุดเรสครับผมนะก็จะมีตัวของอาโกะนะครับใครที่ไม่มีอาโกะเนี่ยก็สามารถใช้อารุชุดเดสแทนได้ในอนาคตนะอย่างที่บอกไปครับผมอารุชุดเดสมันยังไม่เข้าตู้ก็ต้องรอไปเข้าเมื่อไหร่8สิงหาเลยครับนะเดือน8เลยนะครับนะก็ถือว่านานเอาเรื่องเลยแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลล่วงหน้าเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะครับนะ ฮาเละครับผมอันนี้ก็ไม่นานนะอันนี้ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับนะก็ไปเตรียมตัวได้เลยในส่วนของตู้ฮาเละแคมปิ้งนะครับนะเลซะนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกับแทนตัวของน้อง ยุสึนะครับนะเลซะกับยุสึก็จะเอามาแทนซึ่งกันและกันนะครับนะแล้วก็ถัดมาครับผมนะตัวของโทกิครับโทกิบันนี่ก็จะแทนในส่วนของตัวชิโรโกะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าถ้าเกิดใครมีชิโรโกะก็ใช้ชิโรโกะไปใครมีโทกิบันนี่ก็ใช้โทกิบันนี่ได้เลยนะครับนะ ชิคุเระออเซนครับนะก็จะมาแทนในส่วนของตัวฮัตสึโกะในเรื่องของการลง raid boss คุโรคังเงะหรือ raid boss ม่วงนะก็ประมาณนี้ไปนะครับ โอเคอันนี้ก็คือสรุปในส่วนของตัวละครนะครับผมนะที่ปัจจุบันนะครับผมใช้ในการลงคอนเทนต์ raid boss ทุกตัวนะครับนะความยากระดับ insane ลงไปทั้งหมดเลยนะครับนะเรียกว่าคลิปนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะครับสำหรับท่านที่ comeback กลับมาเล่นนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ตูต้องปั้นตัวละครตัวไหนบ้างนักเรียนก็เยอะเหลือเกินนะครับหน้าต่างนี้หน้าต่างเดียวตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับนะก็แค่นี้ก็น่าจะสบายแล้วนะครับนะไม่ต้องสนใจถ้าเกิดสนใจว่าบอสแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราใช้ตัวไหนบ้างก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆด้านล่างได้เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ description นะก็สามารถไปกดไล่ฟังนะครับผมเพื่อหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ